ไปดูเกษตรกรค่ะ เขาปฏิบัติภารกิจลงแขกเก็บฟักทองกันค่ะ ซึ่งเกษตรกรปลูกฟักทองที่อำเภอระโนดค่ะ เขาลงแขกเก็บฟักทองด้วยภูมิปัญญาของชาวบ้าน ด้วยการขนถ่ายฟักทองด้วยวิธีการโยนลงคู ซึ่งเป็นคูน้ำนะคะ ข้างๆแปลง โดยไม่ต้องขนให้หนักค่ะ ที่แปลงปลูกฟักทองของนางอุบล ส้มต้านอายุ 58 ปี อยู่ที่หมู่ที่ 6 ตำบลท่าบอน อำเภอระโนด จังหวัดสงขลา ได้มีการระดมญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนบ้านค่ะ มาลงแขกช่วยกันเก็บผลผลิตฟักทอง ส่งขายให้กับแม่ค้าที่มารับซื้อถึงหน้าแปลงปลูกฟักทองจำนวน 4.5 ตัน โดยทำการเก็บฟักทองที่ปลูกทั้ง 2 แปลงในพื้นที่ 8 ไร่ 1,100 ต้น โดยวันนี้ค่ะเป็นการเก็บรอบแรก โดยน้ำหนักของฟักทองที่เก็บขายในวันนี้อยู่ที่ 3-7 กิโลกรัมต่อผล และทางแม่ค้าก็จะมาเก็บรอบที่ 2 อีก 10 วันจำนวน 4.5 ตัน โดยใช้ระยะเวลาในการปลูกฟักทอง 80-90 วัน ก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตขายได้ เนื่องจากบริเวณแปลงปลูกฟักทองนะคะ มีพื้นที่กว่าถึง 8 ไร่ ดังนั้นการเก็บฟักทองที่มีน้ำหนัก 3-7 กิโลกรัม อาจจะทำให้การขนลงเนี่ยลำบาก แล้วก็ถ้าหากว่าใช้วิธีขนใส่รถเข็นนะคะ บรรทุกลำเลียงออกมาจนถึงรถเนี่ยแม่ค้าก็ต้องใช้เวลาเคลื่อนย้ายออกมาต้องใช้เวลานานด้วยนะคะ เพราะว่ามีน้ำหนักมากนั่นเองค่ะ
สำหรับการเก็บเกี่ยวผลผลิตฟักทองนะคะ ที่แปลงปลูกฟักทองของนางอุบลจะใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านที่ทำกันมาของเกษตรกรในพื้นที่ โดยวิธีการโยนฟักทองลงไปในคูน้ำด้านข้างของแปลง เมื่อเก็บได้พอประมาณก็จะใช้คนลงไปในคูน้ำ2คน จากนั้นจะช่วยกันในการต้อนฟักทองที่ลอยอยู่ในน้ำมาขึ้นฝั่งที่รถยนต์กระบะสามารถเข้ามาจอดได้ จากนั้นก็จะช่วยกันลำเลียงฟักทองขึ้นบนรถยนต์ที่แม่ค้านำมาบรรทุก เพื่อส่งต่อให้กับลูกค้าในตลาดอำเภอระโนดและอำเภอใกล้เคียงต่อไปค่ะ